กุญแจสำคัญที่เราจะต้องพูดคุยกันแล้วก็ข้อระวังต่างๆตอนที่เราไปเป็นโค้ช นะครับเป็นหัวใจอย่างมากนะครับถ้าเราไม่รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเราอาจจะพลาดได้ นะครับอาจจะพลาดได้พลาดแล้วอาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้แต่อาจจะช้าเนาะอาจจะช้าแล้วทำให้เราไป coaching เขา เอ่อทำให้เราไป coaching อาจจะไม่เกิดความมั่นใจเพราะนั้นมาดูครับหัวใจสำคัญครับนะที่สำคัญคือ การสอน coaching เนี่ยนะครับเนาะ เอ่อเป็นกระบวนการหนึ่งที่เราต้องจัดการ เป็นการพัฒนาองค์กรพัฒนาทีมของเราให้เขามี knowledge นะก็คือ skill ทำให้เขามีพฤติกรรมที่ดีก็คือมี behavior แล้วลักษณะพิเศษคือเป็นก็เรียกว่าเป็น personal เอ่อ attribute ก็คือลักษณะการทำงานพิเศษของเขาสามตัวนี้ไอ้ตัว knowledge skill แล้วก็ attribute เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้บรรลุความสำเร็จแล้วเป้าหมายเองก็เป็นเป้าหมายที่เกิดขึ้นแล้วต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองนะครับว่าเราคือโค้ชต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองนะครับเราเพียงแต่เราได้คุยกับเขานะครับโค้ช กับบทบาท โค้ชเป็นทั้ง การฝึกอบรม เป็นทั้งนักจิตวิทยา เป็นทั้งนักแก้ปัญหา เป็นทั้งนักปฏิบัติเป็นทั้งผู้ให้คำปรึกษาโค้ชเป็นหลายๆอย่างนะครับเหมือนกับผมเนี่ยผมคุยเรื่องนี้ผมก็ต้องเอาหลักจิตวิทยามาเปลี่ยนแปลงพวกเรามาคุยกับพวกเราดึงพวกเรามาเข้าเนื้อหาบ้างดึงมาเป็นเม practice บ้างดึงมาทำ payroll บ้างอันนี้เป็นเทคทักษะของเอ่อคนที่ให้ความรู้เนาะโอเคครับ หัวใจของโค้ช ทำให้ผู้ที่มาขอเราปรึกษาหรือ coachee เนี่ย เห็นตัวเองครับให้เขาเห็นตัวเขาเอง ให้เขาเข้าใจตัวเขาเองอย่างเมื่อเช้านี้ เราจะให้พี่พิชัยเข้าตัวพี่พิชัยเองโดยการพูดคุยกันแล้วเขาพยายามจะค้นตัวเองออกมา สองให้โค้ชชี่เนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกิดจากตัวเราเกิดจากตัวเขาเอง สามครับ โค้ชชี่เนี่ย เขาจะ มุ่งเป้าสู่เป้าหมายของชีวิตเขาแล้วโค้ชชี่เขาจะรู้ว่าเขา จะรับผิดชอบอะไรอันนี้ประเด็นนี้เนาะอ่ะประเด็นนี้เลยนะครับแล้วพอเราทำงี้ได้ปุ๊บทำให้โค้ชชี่เนี่ยเขาเกิดความไว้วางใจตัวโค้ชก็คือตัวเรานั่นเองเราจะไปโค้ชไกลนะเราพูดความจริงอะไรปุ๊บแล้วเราสนุกสนานกับเขาเฮฮากับเขาแล้วเหมือนกับอารมณ์ร่วมกับเขาแล้วก็จะให้ไว้วางใจเราโค้ชเองและโค้ชชี่เนี่ยก็จะเขาเรียกว่า ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันในการโค้ชในแต่ละครั้งเพื่อเป้าหมายขององค์กรด้วยและเป้าหมายของชีวิตเขาเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่โค้ชเองจะต้องฝึกนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องโค้ชต้องฝึกเลยนะครับเนาะต้องฝึกเลยเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ฝึกไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ฝึกไม่ได้เลยนะครับเนาะเพราะนั้นเราต้องฝึกในแต่ละเรื่องแต่เรื่องมันเป็นหัวใจสำคัญเกี่ยวกับเราโดยตรงเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกเราไม่ทำมันก็จะลำบากไปไม่ได้เพราะนั้นหลักต่างๆพวกนี้นะเราต้องเข้าใจหัวใจของมันที่เราจะลงไปจัดการและข้อควรระวังต่างๆพวกนี้นะครับ ถัดไปครับนะฮะเรื่องของเอ่อข้อควรระวังนะครับ เอาข้อทีเอาการเตรียมการก่อนแล้วการเตรียมการครับการเตรียมการนะครับนะ คือทำเข้าใจกับเนื้อหาก่อนอย่างเมื่อกี้ ผมพูดคุยกับพี่พี่ชัยเนาะพี่ชัยครับเรายกตัวอย่างนะเราจะคุยอะไรอ๋อเราคุยเรื่องของการเก็บเงินเนาะวันนี้เราต้องเตรียมเนื้อหาก่อนเตรียมรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ รู้ลักษณะ ของโค้ชชี่คร่าวๆก่อนว่าโค้ชชี่เนี่ยเเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงเพราะเขาอยู่ในองค์กรเราใช่ไหมครับอยู่ในองค์กรเราแล้วก็พูดแบบเปิดใจกันได้เลยนะครับเรียกว่าเปิดต้องต้องเปิดอกนะครับเมื่อไหร่ที่เราเปิดใจได้เราค่อยเปิดแฟ้มนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดแฟ้มก่อนนะครับเปิดใจก่อนนะครับอันนี้คือแนวทางนะครับแล้วเตรียมอุปกรณ์เตรียมคำถามเตรียมอะไรแล้วแต่เตรียมเป้าหมายเตรียมสถานที่ดีๆอย่างที่บอกเมื่อกี้สร้างบรรยากาศให้ดีในการนั่งคุยกันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับในการเตรียมตัวของโค้ชนะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าตัวโค้ชชี่เองนะครับจะได้คุ้นเคยกับเรา ความรู้สึกเนี่ยก็จะร่วมไปด้วยกันได้มันก็สนุกนะครับเรียกสนุกในการทำงานเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรา เราเราได้อยู่คนเดียวนะครับไม่ใช่เราได้เขาแต่เขาไม่ได้กับเราด้วยนะครับก็เหมือนเมื่อเช้านี้ที่บอกว่าถ้าเราเป็นขบวนรถไฟใช่ไหมเราไปเราไปสถานีเชียงใหม่เราจะไปที่เอ่อเราอยู่อยุธยาจะไปที่เชียงใหม่ เราเป็นหัวจักรที่จะเดินทางไปเชียงใหม่แล้วมีเก้าตู้ไปเราเป็นหัวจักรมันก็เหนื่อยใช่ไหมแต่ถ้าอีกเก้าตู้เนี่ยเป็นหัวจักรไปด้วยมันก็ไปด้วยกันให้ได้มันก็สนุกครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเพราะนั้นความรู้สึกอารมณ์ร่วมระหว่างโค้ชชี่กับโค้ชก็จะมีด้วยกันและอีกตัวหนึ่งครับการ feedback ครับ การ feedback ปัญหากับ coachee ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอย่างกับผมเมื่อกี้ ผมคุยกับพี่พี่ชัยก็จะเห็นว่าสิ่งที่ผมตอบกลับไปหรือ feedback กลับไปเป็นข้อมูล fact จริงๆที่ผมได้คุยกับพี่เขาเพื่อจะดึงศักยภาพเขาออกมาและให้เขาหาศักยภาพของเขาเองที่เขาจะสามารถเอ่อเก็บเงินได้วางแผนในชีวิตได้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นการ feedback เป็นสิ่งหนึ่งนะครับแล้วตั้งคำถามต่อสถานการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นอ๋อเขาทำอะไรเป็นยังไงตั้งสถานการณ์ดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ คำมั่นสัญญานะครับที่มีร่วมกันใช่ไหมครับ นะที่จะต้องให้คำมั่นสัญญาระหว่างเรากับเขานะครับเนาะร่วมกันแล้วก็ปัจจัย นะครับในการที่จะให้หรือเลือกโค้ชชี่เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะปัจจัยต่างๆที่เราจะเลือกหัวข้อในการคุยที่จะเข้าไปจะคุยอะไรเพราะแต่ละคนนะครับยิ่งเรามีลูกน้อง ลูกน้องเราเก้าคนเราโค้ชชี่ คือเรื่องเดียวกันแต่วิธีอาจจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับนะอาจจะต้องแยกกันคุยนะครับควรแยกกันคุยเพราะแต่ละคนเนี่ยมีเขามีบริบทแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะเนี่ยเรื่องเดียวกันแต่ทั้งทักษะในการคุยก็แตกต่างกันไปเนื้อหาก็ต้องเหมาะสมนะครับเหมาะสมนะครับเหมาะสมนะฮะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากมากมายนักนะครับขั้นตอนก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับก็จะมีประมาณเอ่อสี่ขั้นตอน นะครับสี่ขั้นตอน นะฮะสี่ขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การเกริ่นนำ นะครับนะเกริ่นนำก็จะบอกวัตถุประสงค์ในการคุยในการสอนในครั้งนี้กับเขาแล้วแลกเปลี่ยนหัวข้อกับเขาเลือกบอกเล่าแนวทางในการพัฒนาของตัวเขาเองครับให้เขาออกพูดออกมาในตัวเขาเองเลยนะครับแล้วสองคือแลกเปลี่ยนครับเหมือนกับเมื่อกี้บรรยากาศเราแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกับเขา เขาเรียกว่าคาดหวังว่าตัว ตัวโค้ชชี่เนี่ยนะครับจากอะไรบ้างนะครับตอบคำถามซึ่งกันและกันก็คุยกันอย่างผมกับพี่พิชัยก็คุยกันไปคุยกันมาเล่าเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงใช่ไหมผมก็จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ผ่านมากับเขาว่าผมเป็นยังไงวางแผนยังไงบ้างมาเราก็ได้บริหารจัดการได้ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกในเรื่องนั้นๆนะครับรู้สึกแต่เราจะเอาตัวเราไปเป็นปัญหานะเราจะเอาตัวเราไปเป็นปัญหาเขากำลังมาปรึกษาเรานะอย่าเอาตัวเราไปไปร่วมไปร่วมกับเขาเป็นปัญหากับเขาทั้งหมดนะครับเนาะอ่าแล้วสามก็เข้าสู่เนื้อหาใช่ไหมครับก็อธิบายหัวข้อให้กับเขาจะคุยเรื่องอะไรจะคุยเรื่องไดนะคุยเรื่องของ maintenance นะคุยเรื่องซุยคุนะครับคุยเรื่องผู้บริหารญี่ปุ่นนะครับคุยเรื่องโควิดนะครับคุยเรื่องของมาตรการป้องกันก็คุยกับเขาให้เขาเข้าใจบริบทสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงณปัจจุบันแบบนี้เขาก็จะเข้าใจอ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วแค่เริ่มต้นมันก็ถูกต้องแล้วแค่เราเปิดรอยยิ้มคุยกับเขาเปิดใจได้โอเคละอาจจะมีตัวอย่างประกอบอย่างเมื่อกี้ผมเล่าตัวอย่างประกอบให้กับพี่พิชัยฟังเป็นยังไงบ้างผมเล่าตัวอย่างให้กับทางพี่ทรงศิลป์ฟังเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วตั้งคำถาม เราต้องกระตุ้นให้เขาแลกเปลี่ยนนะครับตั้งคำถามให้เขากระตุ้นแลกเปลี่ยนนะครับอย่าตั้งคำถามให้เขาเหมือนกับไม่อยากตอบใช่ไหมเมื่อวานนี้เออลองเล่าพี่ฟังดิครับพี่ทรงศิลป์ครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเห็นไหมกระตุ้นให้เขากระตุ้นให้คนอยากตอบอ่ะใช่ไหมนั่นคือการคุยแล้วก็เอ่อโค้ชชี่เองก็จะเราก็จะเรียกบันทึกสิ่งที่โค้ชชี่พูดมาในการเรียนรู้ร่วมกันเนาะเพื่อในการไปสรุปจบตอนหลังในการอาจจะเป็นอาจจะคุยครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามนะครับเพราะเราเป้าหมายเราร่วมกันว่าเราจะให้คำปรึกษาเขานะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ดีนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ตอนจบ นะโค้ชชี่เองก็ต้องสรุปเนื้อหา ที่ถูกต้องให้กับเขา นะครับเนื้อหาที่ถูกต้องแล้วทำให้โค้ชชี่รู้สึกว่าผ่อนคลาย เราไม่ได้คุยกับเขา แล้วเราจับผิดเราคุยผ่อนคลายเรามาเขาเรียกผ่อนคลายแล้วพูดแลกเปลี่ยนคุยกันเพื่อทางออกร่วมกันแต่ดึงศักยภาพของตัวโค้ชชี่หรือคนที่เราคุยออกมาให้ได้ แล้วก็สามครับเราต้องย้ำเรื่องที่นำไปปฏิบัติ นะครับอย่างที่เห็นเมื่อเช้านี้เออ พี่พี่ชัยคงเอาเรื่องนี้ไปปฏิบัติเนาะอะไรประมาณนี้จะปฏิบัติเรื่องของวางแผนอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ต้องเน้นย้ำออกมาว่าเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามที่เราจะปฏิบัติอ๋อพี่ดีครับเอ่อถ้าพี่เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่อาจจะพอเก็บเงินปั๊บจะเป็นอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปใช่ไหมอย่างถ้าพี่ทรงศิลป์ก็อ๋อเดี๋ยวผมวางแผนปั๊บจบปั๊บหรือเกษียณปั๊บก็อาจจะกลับไปที่นครศรีธรรมราชอาจจะไปบวชอย่างเงี้ยนะผมก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่ทรงศิลป์ด้วยนะครับนอนนี่ถือว่าเป็นเอ่อเป็นคนที่มี mindset ดีวางแผนวันนี้ปัจจุบันแล้วก็วางแผนไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยหลังจากที่เราเกษียณเนาะแต่ช่วงนี้เราอยู่โรงงานก็เป็นโค้ชที่ดีเลยครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายครั้งต่อไปว่าเราจะมาเอ่อโค้ชให้เขาเมื่อไหร่เห็นไหมครับแค่นี้เองครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปหาบทบาทตรงนี้เนาะโอเค นะครับผมหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างมากในการเข้าไปโค้ชครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในประเด็นนี้ครับขอบคุณครับ